ดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นแบ็คแจ็คนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นแบ็คแจ็คนะครับโหมดจัดอันดับนะครับ อันนี้ผมจะเล่นแบบสมบทบาทนะครับ บทผู้เชี่ยวชาญผมก็มีนะ แต่ว่า rank มันน้อยกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดผู้เชี่ยวชาญนะ เล่นสมบทบาท เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปนะ ผมว่าเดี๋ยวใกล้ๆเนี้ยแหละเดี๋ยวผมจะจัดการไอ้นี่ด้วย จะจัด ไอ้นี่จัดอันดับตัวละครของฆาตกรนะครับ ที่ผมคิดว่า เก่งนะครับ เก่งที่สุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะจัดเดาเองนะ เป็นของฆาตกรนะ เอาอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆนะบอกก่อน ถ้าแบบผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็แบบเม้นมาบอกด้วยนะคะแบบสมมติว่าผมเอาตัวนู้นไปแบบไปอยู่อันดับ20อย่างเงี้ย ก็ฝากเม้นมาบอกผมด้วยนะครับว่ามันควรอยู่อันดับไหนไหนไหนนะครับ มาเริ่มเลย นะครับ อันนี้แล้วเข้ามาแล้วนะ ผมเซตการ์ดแบ็คแจ็คเอาไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะสอนเล่นแบ็คแจ็คนะทุกคน ผมเป็นสีฟ้ามิน สีน่าสงสัย โอ้ my god เจ้าหญิงคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอนไม่ มันไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่ แจ็คเป็นคาวบอยนะ ฝากไปกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนเล่นแบ็คแจ็คนะไม่รู้จะได้เป็นไป มา ผมจะโชว์เองครับว่าแบ็คแจ็คมันเล่นยังไงให้เก่งนะครับ บอกก่อนเดี๋ยวสอนเล่นแบ็คแจ็คให้เก่ง spy มี spy ซะด้วย อันนี้มี spy นะทุกคน ตัดไปเดี๋ยว นั่น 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 มา เดี๋ยวจะแกล้งทำนะ เอาแม่งเอ้ย แม่งในอำเภอมันในอำเภอ ในอำเภอแม่ง งั้นก็ผมตายก็ออกเลย <laughs> โอ้เผื่อตายว่ะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวไปเอาบัตรก่อนบัตร มาเพิ่มบัตรแบ็คแจ็คนะ มา ไม่ใช่ไม่เอาตัวแฝงนะ เอ้ยเดี๋ยวผมได้รางวัลแล้ว เอ้ย ได้การ์ดแบล็คแจ็คมาแล้วครับ มาเอ้ยอันนี้ได้3เลย อ๋อได้มา โอ้โห ทุกคน เดี๋ยว EP หน้าผมว่าจะสอนเล่นกิ้งก่าลงหุ่นดีกว่านะครับ มาเนี่ย ผมว่าเดี๋ยว EP หน้าสอนเล่นกิ้งก่าลงหุ่นเลย เอาว่าก็แค่นี้แล้ว ไปเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวใส่การ์ดก่อน การ์ดแบ็คแจ็ค3 ใบ 3 ใบโนโน มา เมื่อกี้ยังเสียดายโดนในอำเภอปาดก่อน ถ้าไม่โดนในอำเภอปาดก่อนนะครับผมเก็บหมด นะครับทุกคนถ้าไม่โดนในอำเภอปาดก่อนผมเก็บหมดเลยนะ ไอ้ส้มแม่งในอำเภอว่าจะปาด แม่งกลายเป็นว่ามันยิงเร็วกว่า มาดาวดินเป็นแดงว่ะเย็ด เย็ดขี้ มาแบ็คแจ็ค แบ็คแจ็คต้องมาแล้วนั่น มาอันนี้เดี๋ยวผมสอนเล่นนะแบ็คแจ็ค เล่นให้เก่งมันไม่ยาก โอ้เสียดายอะไรเป็นกระดาวเด่นนะบอกเลย เก็บเรียบ เดี๋ยวจะเก็บไอ้ดาวเด่นก่อนตัวแรกเลย เดี๋ยวผมจะเก็บไอ้ดาวเด่น เดี๋ยวหาตัวอื่นก็ได้ นี่ เฮ้ย เพื่อนเรามันส่งมาดีนะ แต่จะเอาเก็บไหม เก็บเอาไปสักสีแล้วกัน ผมว่าจะเอา สีมาเฮ้ยแม่งกด report ก่อน เพื่อนผมเพื่อนมันแย่งผมเพื่อนมันแย่งผมเอาเป็นว่า ตอนคุยผมตัดออกแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่เดานะทุกคนเดี๋ยวอาจจะเก็บเดาก่อน เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด มันบอกทุกคนว่าสีเหลือง โอเค แต่เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดา ตอนแบบแถวคนเหลือน้อยๆอ่ะแบบเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แบ็คแจ็คมันตัวที่โหดมากนะบอกก่อนถ้าแบบเหลือกันแบบ4 คนอย่างเงี้ยฆาตกรตัวเดียวอย่างเงี้ยแบ็คแจ็คโหดมาก บอกเลย นะ มา เมื่อกี้ก็ผมปิดไฟไปนะ เอาอีกแล้ว มาเพื่อนผมมันปิดแล้วมันปิดไฟแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววิ่งไปเลยนะครับทุกคน อันนี้เรากำลังไปนะที่ห้องไฟฟ้า สีม่วงมันกด report อีกแล้วทุกคน ก็ขอตัดตอน ลูกคุยกับมันออกนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมก็เดาสีเหลืองไปนะเสียดายนะไม่ได้ให้ดูตอนเดานะ ถ้ามีอะไรขึ้นมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ขออภัยยังหนักเลย นะ อันนี้นะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ผมอยากเล่นไอ้น้ำตาลแหละ มาเลย เดี๋ยวบอกเลยน้ำเงินจอมตะกะ เดี๋ยวดูบทบาทก่อนนะครับ มีนายอำเภอ เฮ้ย เดี๋ยวผมวิ่งไปบอกทุกคนเลย เดี๋ยวผมวิ่งไปกดปุ่มก่อน ต้องวิ่งไปกดปุ่มนะบอก ไอ้ น้ำเงินมันจะเล่นแล้วน้ำเงินจะเล่นกูแล้ว มันไปก็ดีมันไปดีสุด ถ้าสีน้ำเงินมันไปนี่ถือว่าเราโชคดีมากนะ เดี๋ยวต้องกดปุ่ม report เดี๋ยวผมขอคุยกับมันนะตัดตอนนี้ผมคุยไป อันนี้ มาทุกคนอันนั้นเมื่อกี้ผมก็โบยความผิดให้จอบตะกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเดานะ ชนะ เนี่ย วิธีเล่นที่ถูกต้องนะทุกคน เนี่ยดังขึ้นแบ็คแจ็ค ดูนะครับ นี่ สุดโหด
สวยจังนะไอ้สัส
นะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงมันที่พูดกันนะ
และเนี่ยคือเสียงจะเตะว่าสิ่งที่พวกเราตอนที่จะชัดไม่ได้เขาจะกูไม่ได้เก่งนะแต่จะแพ้แต่กูไม่เคยจะเก่งนะ
ไปเลย
ต่อยใจกับพวก
เอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ อันนี้ผมก็สอนแค่นี้นะ เดี๋ยวผม พรุ่งนี้นะติดตามเอาไว้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปสอนเล่นกิ้งก่าล่องหุ่นนะครับ ผมจะใส่ชุดกิ้งก่าไปเลยชื่อแบ็คแจ็คชื่อเดิมนี่แหละ เนี่ยผมก็บอกบทผมเลยนะเนี่ยแบ็คแจ็คเนี่ย มันไม่บทผมทุกคน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ